ไปแล้ว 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 เอา บัดนี้
อันนี้ของแท้เนาะ
ของแท้ ของแท้ หัวทิ่มอีกแล้ว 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 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พี่นายมาตกปลาบ่อเนาะ แถวบ้านครับผม เนาะ ใส่คัน เอาคัน 5 ฟุตมาครับผม อ่อนๆ นี่แหละ ใส่เหยื่อกะเป็นขนมปัง บีบตูดเนาะ ใส่เบ็ดสองโตครับ สองขอ น้องมากับน้องตุ้ย น้องตุ้ยนำไปแล้ว ได้ปลากาตัวบักใหญ่นะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะ คันอ่อนๆ นี่ถ้าเจอปลาใหญ่สิเป็นจั่งใด ตุ้ยโยนไปทางใดวะ
โอ้ย พี่หน้าไปทางคุณก็ได้ เออ
มันมีตอไม้บ่
เออ ทางหลายเขียว เออ
โยนใกล้ๆ นี่นะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ นี่ น้องตุ้ยนอนในเต้อยู่
โอเคครับ
ได้ไปแล้วนี่ มาเบิ่งปลาน้องตุ้ยครับผม ปลากาตัวบักใหญ่เลย เห็นไหม นี่ ไงครับ
เนี่ยกำลังสิมาอีกเลย
โลกว่าแล้วครับ นี่ของน้องตุ้ยกินอีกแล้ว ลากไปแล้ว เฮ้ย อยู่ปะ
น่าอยู่ โอ้ย บ่อยู่
เฮ้ย บ่อยู่ครับ
บ่อยู่ อยู่ อยู่
ฮะ
อยู่ อยู่ อยู่
อยู่ปะ
เอ้า หลุดซ้ำ เอ้า เก่าอยู่
ปลากา
จักว่า พูดอะ มันละ
เอ้า สู้อยู่เลยนะ ขนาดคันเบ็ดแข็งๆ อะ เอาไปทั้งพุ่น ไปทั้งพุ่น โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ บักใหญ่เลยครับ
โอ้ วานปลาน้อยนู่นเนี่ย เฮ้ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้ย
อุ้ย โอ้ย อันนี้แหละเขาฮ้องปลาอย่างนะ
จักว่า
ลืมแล้ว
เอ้า
ปุ้มปุ้ยครับผม โอ้ นี่แหละ ได้มันครับผม เอา ยกโชว์ เอา ยกโชว์ ปุ้มปุ้ยครับผม ไป โอ้โห ลากเบ็ดตกน้ำเลยครับ ลากเบ็ดคันน้อยพี่นาตกน้ำเลย ดีนะคาไม้ คันบ่คาไม้นี่เรียบร้อยเลย ปลาอย่างเนาะ โอ้ ปลานิลครับ
อ้าว ยังมีปลานิลอยู่
ดีนะ ที่บ่ตกน้ำ นี่ ปลานิลครับผม ใส่สวยๆครับ กำลังทอด อ่ะ พี่หน้าตามไปละหนึ่งแต้ม น้องตุ้ยเขาไปสามแล้วครับผม โอ้ คันเบ็ดเกือบตกน้ำครับ คันบ่คาไม้นี่ นี่ ยุ่งสิครับ เรียบร้อย นี่ขนาดโตซ้ำนี่นี่ พี่หน้าเปิดหน้ารอกไว้หน่อยพอดครับ เกือบตกน้ำ โอเคครับผม ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ
พุ่น ลึกไปเลาะหญ้าพุ่น ป่าหญ้าใกล้พุ่น เอาสวนบัดนี้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ฝนตกลงเม็ดครับ ตกลิ้น ปลานิล
ปลานิล
คันหน่อยนี่นะ ไปไหน ที่ดินดีแท้ เฮ้ย ปลาอหย่างเนี่ย
ปลาขาว
ผู้ใดฮู้จักแน่
ปลาขาวก็อยู่หัวโตงสิ
จักว่าปลาหยัง เขาปล่อย นี่ครับ ผู้ใดฮู้จักบอกแน่เด้อ เขาฮ้องปลาหยังเนี่ย ตัวสวยๆครับ งาม
นี่ หัวคือโตแสดงว่าปลาบ่มีหัว เอ้า สวน เอาให้มันคงก่อน นี่มันย้อนแล้วนี่
ถอยหลังมาแล้ว
เออ ถอยหลังมาแล้ว ติดแล้ว
อยู่ครับ เออ หลุดได้
เออ
ไปแล้ว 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 โอ้ ตัวนี้อ่ะ กินที่เผลออีกอะ กินที่เผลออีกอะ โอ้ ดูครับ ฝนจะตก ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ย ตะเพียน โอ้ ปลาอันเก่าอีกแล้ว
คือบ่บอกมันบ่เอาอันนี้บ่บอกมัน
นี่ ปลาแบบเก่าอีกแล้วครับผม อยากเจอไส้ใหญ่ๆอยากให้ FC ได้เบิ่งมา ขั้นอ่อนๆน้อยๆนี่เจอปลาใหญ่นี่สิเอาอยู่บ่ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ ฝนก็ตกลิ้นเริ่มแห้งแล้วครับผม ไปสู้เนาะเพื่อ FC ครับ ไปเลย ฝนลงเม็ดครับ อ่ะยังต่ออยู่ครับเบิ่งสาย
คือหยอกโดนแท้แล้วว่า
เบิ่งสายครับ
ยังเล่นยังเล่นเอานี่เขานี่แท้เลยนี่
ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้มัน หลุดอ่ะ
เอาให้แน่นอนก่อนว่า
เออเอาชัวร์เลย
เอาให้ชัวร์นี่วันชัวร์เด้นี่
เฮ้ย
เพราะเบ็ดเพราะนี่ย้อนกลับอยู่กันมันติดมันยังย้อนกลับมา
เนี่ยมันลากไปแล้วก็ไป เอาอีกทีเอาเดี๋ยวมาลุงอีกทีนะเดี๋ยวพี่หน้าจัดเลย ไปแล้ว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  เอาไปนี่
อันนี้ของแท้เนาะ
ของแท้ ของแท้ครับ โอ้
โอ้
สู่แห้งสู่แห้ง
ใส่ใหญ่
บัดเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเล่นงานขั้นน้อยแล้วครับ อีนั่งน้อยเจอแล้วครับ นี่แหละอยากให้ FC ได้เบิ่งตอนนี้แหละ ขั้นน้อยๆเนี่ยเห็นปะ
เอ๊ะ มันจะขาดเด้อมันจะขาดก่อนเอาขึ้นมา
แล้วมันจะคือปลาหยัง มาลุ้นกันครับ
เดี๋ยวบอกว่าปลาปุ่มปุยอีกเลย
แห้งว่าแห้งจัง นี่แหละที่อยากเห็น ฝนมันตกครับพี่น้าได้เอากล้องไว้ไกล โอ้ยตกเก้าอีกแล้ว
อ๋อมีแต่อันเก่ามาติดเลย โอ้ย โอ้ตัวที่ปล่อยไปบ่พี่นะ
มันโตเก้าอีกแล้วครับ
มันใหญ่กว่าเก่าอยู่
ใหญ่กว่าเก่า นี่ครับ เอา พอได้มันอยู่ครับผม เนาะ ตกปลาก็ต้องที่แหละต้องได้ม่วนครับผมเนาะมันต้องได้ฟิลนำ นี่ครับ ห้องไปอย่างบุ FC ผู้ใดรู้จักบอกได้ด้วยครับ ต่อดูครับเดี๋ยวรอมันลากกันเนาะ ลากข้ามือผมดู ไปได้ไหม ปืด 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 บอยู่ซ้ำหัวทิ่มอีกแล้วหัวทิ่มอีกแล้ว หัวทิ่มอีกแล้ว หัวทิ่มอีกแล้ว
อย่าบอกว่าปลาอันเก่าอีกเลย
จังว่า ต้องคือ
เพราะว่าหน้ามันเป็นปลานิลเนี่ยไหม
ต้องคือ ดิ้นแบบนี้ ปลานิลไปอยู่ไสเบิด แล่นแบบนี้ น่าจะคือ แม่นอีหลี
เนาะ
แล่นแบบนี้
เออ คันแล่นดึงจมๆ แม่นมันล่ะ โอ้
ปลาเก่าอีกแล้วครับ เหมือนปลาอีจ๊อก ปลาอีจ๊อกแม่น้ำอ่ะ ทรงเดียวกันเลยเนี่ยครับ แต่บ่ฮู้ว่าอันนี้มันจะเป็นปลาอีจ๊อกหรือเปล่า หรือว่าเขาเรียกปลาหยัง แต่ถ้าแม่น้ำเขาฮ้องปลาอีจ๊อกครับ แต่อันนี้บ่ฮ้อง
คันสิแม่นว่าปลาสูตรก็บ่แม่น
บ่แม่น อันนี้แต่มันบ่ฮ้องเนาะ พอได้มันครับผม
ก็จะเบ็ดขาดอีกแล้วนะ
ปลานิลได้ตัวนะ
ว่าอยู่ จะดึงจมอย่างนี้มันไม่ใช่ปลานิลหรอก
ปลาตัวเก่าอีกแล้วมั้ง
นี่มีแรงไง
มันถอยหลังกลับ เนี่ย ปลาตัวเก่าอีกแน่เลย
อุ้ย ปลาอะไรวะ แค่สีทองแล้วยุ่งเลยนะ
ไม่ทอง ไม่ทอง ได้วะ เออ เอา เอา เอา
ใกล้ดิ
ปลาหยัง
ตะเพียน
โอ้ย ตะเพียน
เออ นี่แหละคือเป้าหมายแหละ
โอ้โห
โอ้ย มันปากใหญ่มาก
ตัวนี้แหละ โอ้โห กินเบ็ดมิดเลย
เออ ปลาพวกนี้มันดินไม่แรงนะ ตัวใหญ่เลยนะ โอ้โห ดูดิ
ครับ ของห้องปลาอย่างนี้ครับ เนาะ บ่ค่อยแฮงปานใดครับผม
เออ เหมือนกับปลาตัวเมื่อกี้เลยนะ
เนาะ คลิปนี้พี่นาก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านเนาะที่ติดตามครับ เป็นกำลังใจพี่นาตลอดมาเนาะ ก็พอได้มันครับผม ติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม โชคดีร่ำรวยร่ำรวยสุขทุกคนครับผม ของห้องปลาหยังบ่ฮู้ FC ท่านใดฮู้ กดคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ